สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเมนูเพิ่มยอดขายของที่ร้านณเพลินจิตนะคะ เมนูนี้ก็คือกระเพราถาดค่ะ เราไปดูส่วนผสมหลักกันได้เลยนะคะ เราใช้หมูสับ กระเทียมสับ พริกแดงและพริกขี้หนูสับ รสดี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ และใบกระเพราค่ะ ต่อไปเราไปลงมือทำกันได้เลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแดงและพริกขี้หนูสับนะคะ ค่ะ ผัดให้พริกกระเทียมหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยค่ะ หมูสับเราจะใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งถาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเหยาะน้ำนิดนึงนะคะ น้ำนี่ถ้าเกิดเป็นน้ำซุปหรือน้ำสต๊อกนี่ก็จะดีมากนะคะ จะทำให้รสชาติอาหารยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปก็ไปถึงขั้นตอนการปรุงรสได้เลยนะคะ เราเริ่มต้นที่น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ รสดีนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็คนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอหมูสุกแล้วเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปเลยค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักไปราดข้าวบนถาดที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการทำไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวกรอบๆสำหรับกะเพราถาดของเราค่ะ ต่อไปก็ไปถึงการรีวิวการทานกะเพราถาดของเรานะคะ รับรองอิ่มจุกๆแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูกระเพราถาด เมนูนี้เป็นเมนูเอาใจหนุ่มสาวชาวออฟฟิศได้ดีเลยทีเดียวเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ